สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อม ในหน่วย บุคคลสำคัญ เรื่อง พ่อแม่ผู้มีพระคุณ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้ครูอ้อมจะมาพูดถึงความสำคัญของคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะ คุณพ่อและคุณแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเด็กๆค่ะ และเลี้ยงดูแลเด็กๆ ตั้งแต่เล็กจนโต และเป็นบุคคลที่รักเด็กๆมากที่สุดเลยนะคะ คอยดูแลเด็กๆ คอยอบรมสั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนดี ฝึกการมีระเบียบวินัย และมีความรับผิดชอบให้กับเด็กๆ และเด็กๆสามารถช่วยเหลือตนเองได้ เช่น ใส่ถุงเท้าได้ตัวได้ด้วยตนเอง การรับประทานอาหารได้ด้วยตนเอง และการเข้าห้องน้ำนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เด็กๆสามารถปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เด็กๆสามารถแบ่งเบาภาระคุณพ่อและคุณแม่ได้ดังนี้ค่ะ ช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้ ช่วยคุณพ่อล้างรถ ช่วยคุณแม่ล้างจาน ช่วยคุณแม่ถูบ้านทำความสะอาดบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดหนังสือ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก หน้าที่ สิบสาม คำสั่ง ติดภาพถ่ายครอบครัวบนกรอบรูป และเขียนคำเรียกชื่อสมาชิกในครอบครัว ในช่องว่าง เด็กๆเห็นทางด้านขวามือไหมคะ นี่ก็คือกรอบรูปที่คุณครูอ้อมกำหนดมาให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนำภาพครอบครัวมาติดตามตัวอย่างแบบครูอ้อม แต่ถ้าครอบครัวใดไม่มีรูปภาพ คุณครูอ้อมอนุญาตให้วาดรูปภาพลงไปได้นะคะ หลังจากที่เด็กๆนำรูปภาพครอบครัวมาติดแล้ว ให้เด็กๆมาเขียนข้างล่างนะคะ ว่าสมาชิกของเด็กๆมีใครบ้าง ตัวอย่างเช่น คุณพ่อ คุณแม่ พี่ชาย น้องสาว เด็กๆคะ แบบฝึกหัดของคุณครูอ้อมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วเราพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ